เตรียมตัว
เก็บเป็นว่าใดน้ำ
ตัวคือแต่อะไรเก็บได้กระโปรงเห็นไหม
ใช้ตรงยาย
ไปตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ โอ้โห ขอบคุณค่ะ
เก่งมาก
อันนี้เป็นลูกแล้วเนี่ย
เปียกหวอดยอด
เนี่ยจะได้กินแล้วเนี่ย
เอาตัวน่ะ
เอาต้นบักพริกมาสองต้น เอาสิเออนั่นแหละ เผื่อมันเผื่อมันอยู่
อีกต้นหนึ่งแม่คือว่าปลูกร่วมกันเลย มันเหลือต้นเดียวนะ
อ่าปลูกด้วยกันไม่ได้มันถ้ามันใหญ่ขึ้นมา อันนี้เผื่อนะเนี่ย อันนี้เผื่อเฉยๆ
อันนี้ อ่ะจับตรงนี้ต้องใช้ต้องจับตรงนี้จับใช่จับตรงฐานมันถ้าจับตรงใบเดี๋ยวมันตาย เดี๋ยวน้องเพชรไม่ได้กิน
เพื่อเด็กน้อยมาขอดเนี่ย
ปลุกอะไรอ่ะ
อันนี้
ปลูกพริกค่ะ
พริกค่ะ
อันนี้ปลุกอะไรอ่ะ
อันนี้ปลูกพริกอันนี้ปลูกมะเขืออันนี้ปลูกมะเขือ
เออ นี่ไง นี่แม่นึกว่าจะไม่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 จะตายแล้วนะ แม่ก็เลยมาเสียบไปตรงนี้
อันนี้ปลุกมะเขือ
อันนี้หมกมะเขือ
หอมไหม หอมไหม
ทำด้วยกันนะ
หอมด้วยกันโอ๊ยมาหอมอันอีกเรียกไหน
น้ำมาอีกแล้วน้ำมาอีกแล้ว
เอามาทางนี้ค่ะ
โอ้ขอบคุณน้ำนะคะ
เอาทางนี้ค่ะที่รัก
เอาชนกันชนกันค่ะ
เดี๋ยวนะคะยายยายอันนี้ก่อนนะแป๊บหนึ่งนะคะ
ยายเสียหญ้าก่อนนะ
ยายเสียยากก่อนนะ
เอาเท้าออกนะคะ
อ่ายกกล้องให้หน่อยก็ได้นะอีกมือนึงอ่ะ
ตามาตาตามาตา
น้องเพชรไปเอาน้ำมาอีกน้ำไม่พอ
จ้าบดากินจ้า แต่ว่าดินอันเนี้ยถ้าได้งามแล้วนะงามแท้ เอามาใส่แม่
เอาใส่พุ่น
ใส่ใส่นี่ ใส่นี่ เออ แม่ไปเอามาอีกเด้อแม่ แม่
เอาน้ำมาอีก
เอาน้ำมาให้ลูกแน่
เอา
เอา
ไม่ใส่รองเท้าเลยอ่ะ
เอา
เจ้าคือว่าใส่ขันแม่
น้องเพชรเอาน้ำมาอีกนะ
เพชรเอาคุไปแน่หิวน้ำ
เพชรเอากูไปใส่น้ำด้วย
อ้าวอ้าวอ้าว
ไปแล้ว ก็เจอก็เจอไปแล้วสองไอ้น้อง
ใส่รู้ว่าอะไรตัวนี้แม่
อ้าวจี
ก็หดดูมันก็ค่อยๆซึมไปแหละ
อันนี้ยังมีแม่ใดน้ำใส่
ฮะ ไดน้ำ เนี่ยต้องใส่ไฟ มันได้ปลูกผักกินเยอะไม่ได้ ค่อยทำ
ตะไคร้แม่เรื่องมันสิ
แม่แม่เอามา เก็บไปสักวันจะค่อยเอามามันหักออกก่อน ปืดนี่อืมอืม ไหวแล้วเนี่ย
เป็นหนา
อะไรคะ ทำอะไรคะลูก
ครูตามหัวน้อง
เขาก็รู้ว่าทอน้ำมันอยู่ใส่ห้องกับก้นแห้งเขาได้ อะไร
โอ้มะเขือเทศก็เป็นเครือแหละ
แม่ก็เอาออกมาจากกระถางอ่ะดินั่น นั่นแม่ไปเสียบใส่กระถางไว้เห็นว่าพริกหน่อย
เออเครือ เป็นต้นแล้วต้นหนึ่ง
มันหัวเต้าคุณมาใส่หัวเต้าสิติดหัวเต้าสิงามหัวเขียวไอ้เด็ดดิ มันติดแล้ว
อันนี้เขาอีตู้บอกว่าแมนเขาที่
มันมองงามแม่ก็โดกมาแต่หันล่ะ เอามาใส่เถอะน้ำมาเถิด แม่ไม่เห็นกับเกี้ยนแก่นั่นสิล่ะ เอาน้ำหดเอา
เย็นเย็นเย็น
เมื่อนั้นมือนี่ไปเมื่อนั้นมือนี่ไปก็ นั่นดอก
ทีดินคือบาทลูกเลย บาทลูกจังสิ
เออก็จะเอาไปแก้ใส่มันใส่บุเรไหม ไม่เห็นแต่ว่าปลูกพริกกับปลูกเขียงามแท้เนี่ยพริกสิ
เนี่ยดอกสโหนตัวนี้
ดินนั่นสิ ฮะ
สโหน ดอกเลี้ยงๆนะ
อ๋อ
ถอดใส่ไข่ เขาก็ถึงว่างตัวนี้ดอก
แล้วก็ดินพง
เจ้าปล่อยไว้สิเลย
มาไปหน้ามาเถิด ก้นไปก้นไปพ่อหอดเล็กกูเลยพูดเสียบเกรย
โอ้ย ใจกูบดกูคอย
ได้ไปนอนน้ำ
เออ ไอ้เด็กกูเขียมานี่มานี่
นี่เด้
น้ำแอร์ดิแม่เอาน้ำแอร์ละหมดมัน โอเค เสียบใส่หันนั่นใส่หันไหม
ใจว่ามันจะสิได้กวนง่ายๆโอ้พอกันนี่ซะละเนี่ย โอ้มันไตเครือเหรอตัวนี้
เอออะไรมันไปค่ะละปล่อยมันเลยอย่าดึงมันขึ้น
บ่ บ่มันใส่ในกระถางบ่
บอบอ แม่ตั้งใจให้มันลงมาข้างล่าง
ปล่อยมันแตก โอ้
ให้มันมาน้ำน้ำไปมันเลย
ไตหาน้ำ
อืม
อันเพิ่นนี่ขนาดหักแล้วก็เสียบนี่ก็เกิดใหม่นี่แม่
เออ แม่
หาก
กินนั่นอันนี้เด้
หากมันคม
กินอันนี้ไหม สร้างอย่างก่อนแหนมเมียงมาแม่แม่มาเสียบเลย
โอ้ ใหญ่เสย
มาแล้วมาแล้วกูนึงหิวแล้ว
ได้ บ่เนาะได้บ่เนาะ โอ้ย
โอ้ ยเป็นไงสวยมาแล้ว
เออเออต้องเรียนเอาเอา เอา
เอาใส่นี่ลูกละ
โอ้ได้หลายได้ดิรอบนี้โอ้
โอ้
เก่งมากโอ้ใจร้าย
เยอะเยอะมาก เยอะมากเยอะมาก
เอาล้างมือก่อน
เอาล้างมือไปล้างมือชั่วโมงหนึ่งได้น้ำน้อยเดียว
เอามาอีกเด้อ
หนึ่งสองสาม
ไปใส่แล้ว น้องน้องเพชรไปไหนพี่พลอย
ออกฟ้องขาดแบบนี้นั่น เพิ่นผู้นั้นหมดทนคือผู้นี้เด้ เพิ่น
เฮ็ดได้ข้าวเดียวเฮ็ดได้เฮ็ดได้
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเร็ว
ข้าว
เพิ่นเป็นคนเร็วหรอเพิ่นก็เหนื่อยไว้ แต่ว่าพลอยนี่ไปเรื่อยๆ
เป็นเหรียญน้ำ ใส่กับกล่อง เพื่อนน่ะ ไปแล้ว ได้บ่พี่น้องว่าสิได้บ่เอาน้ำคุเนี่ยเอา ใส่เวลาจักนาที เอามาแล้วเอามาแล้วมาแล้วฮึบฮึบฮึบ
ก่อนอาบน้ำต้องพักเขาเล่นแล้วก่อน
ฮึบ บ่ไหว
โอ้ย
บ่ไหวนางเศร้าเมื่อยซะก่อน
พลอยเป็นไรอ่ะ
เศร้าเมื่อยบ่เศร้าทาง นางเศร้าทางซะก่อนบ่ ไหวไหมไหวไหม
เปลี่ยนชุดแล้ว
ผู้หนึ่งเปลี่ยนสุดแล้ว มาเร็ว
โอ้ยอย่าพาไปเปลี่ยนยาน้ำ
เอาน้ำมาเอาน้ำมา
โอ้เปียก แล้วแต่ เป็นไรค่ะใส่ใส่หัวเธอน้ำนี่ใส่หัวเธอน้ำ
จ้ะ โอ้ใช่หมวกดิ
จะใส่ชุดจะเป็นหัวแกเลย
มามา หนูหน่อยหมวกแดง
เก่งจังเลย
เพื่อน เก่งมาก
ใส่ตรงนี้ค่ะที่รัก ว้าย
หาดใหญ่
หอมแต่อุ้ยมาหอมจังหวะนี้
ล้างมือก่อน
โอ้ยล้างมือก่อน
โอ้ล้างมือก่อน
ล้างมือไม่ได้อ่ะ
ไปแล้ว
เออแต่ล้างมือไม่ได้อ่ะ
อันนั่งเศร้าเมื่อยอันนี้ยกกันมาเราคืนได้คล้องขันนั่งเศร้าเมื่อย ไปเอาน้ำทีละชั่วโมง เอาอีกแล้ว นะคนน่ะ
หนึ่งสองสาม
มาอีกแล้ว เบิ่งได้
สามคน
ได้บ่คืนได้บ่รอบเนี่ยเออได้อยู่ อะไรอ่ะ
ฝั่งนี้เป็นมะเขือ
ตัวอะไรอ่ะ ระวังนะ ตัวอะไรอ่ะน้องพลอย กิ๊บปม <laughs> อุ้ย คนไทยเนาะ
เออตัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่มากเลยเหรอ อยู่ในคุเหรอ มันอยู่ใน
โอ้วันนี้ทำรอบนี้ทำไมมาเร็วยายขุดไม่ทันเลยอะ
ยายขุนไม่ทัน เอาเทเท
เอาใส่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ โอ้โห บุกเจ้ามากินเลยคืออีแซ่บให้ บักเขียต้นนี้คืออีแซ่บ
ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว ก็จอก็จอไปอีกแล้ว ต้องเท่ากับว่าใส่มันบ่ถนัดค่ะ
วัฒนะ
<laughs> มันบ่ถนัด
ชาวสวนเขาก็ใส่รองเท้า
อื้อถอดเฮียงกับลองซองนี่รองเท้า
เอาเบิ่งย้ายรถเบิ่งย้ายดู
<laughs> เกือบหูหนีบเข้าเฮ็ดจังซั่น
เกือบสาวสวนอะไรทั้งสี่เลย
เกือบหูหนีบแต่ว่าใส่นิ้วก้อยหนีบนะ
เนี่ยโอ้คนจะได้หลายต้นละหนึ่งสองสามสี่ ย้ายอีกต้นนะเบิ่งกันน่ะ
บักเขือบ่
เออโอเค
มาแล้ว
แม่เทเป็นหลุมอุ้ยเร็วกว่าเก่าหมดนี่ ดูสิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยใส่ตรงนี้ค่ะที่รัก โอ้ โหเก่งมากเอาอีก มันยังไม่ลงตรงเป้าเท่าไหร่
เหลือเจ็ดต้นไหม
ต้นสิหนึ่งสองสามสี่
ไปแล้วหัวดวนกุนๆไปแล้ว
อันนี้แม่ค้ำไว้ดิ นี่ต้น แม่เอาไม้ค้ำไว้
โอ้
นี่เป็นดอกดอกเตะ
หนึ่งถอนออกเลย
ค้ำมันมันเอียงไปทางคน
โอ้มันเอียง
มันหล่มแต่ที่แรกอันนี้แม่ก็ปลูกไว้ใส่ไม้ไว้
เด็ดหยอดมันออกตัวแม่
เด็ดยัง
เด็ดหยอดมันออกมันสิได้แตกออกแม่น
บักพริก ไม่
แตกไปข้างข้าง
สูตรแม่ไม่ต้องเด็ด
บ่ บ่
แมนสูตรแม่จะทำสาวไงนี่ไงคะ
ไปแล้ว อ๋อ
มาแล้ว
โอ้เก่งมาก ว่าน่ะเล่นน้ำมา
โอ้ยที่รักตรงนี้ค่ะที่รักตรงโอ้
โอ้ เทบ่ถึก
โอ้ยตรงนี้ไงคะ
เหนื่อยเหนื่อยยัง
ขอบคุณค่ะ เออไหวเขาก่อน
ขอบคุณนะคะเหนื่อยยังคะ เหนื่อยแล้วครับ
นี่แล้ว
ไปแล้วไปหาน้องเลยนะ
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วปลาดักไวๆเพื่อนอ่ะเพื่อนอ่ะเพื่อนอ่ะ